สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มีเมนูดีเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ อาหารเย็นของแม่น้องโบเด้อค่ะอันนี้ มีตำมักหุ่งแล้วก็เฮ็ดไอ้เข็มทองแล้วก็ เฮ็ดอีหยังอีกละแม่น้องโบก็บ่ฮู้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิมีไก่สองตัวนี่ก็มีไก่นี่นะคะเนาะ อ่าเดี๋ยว เรามากินกันนะคะ สวัสดีค่ะ มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวกับแม่น้องโบเด้อจ้า มานี่ก็นำเสนอเมนูไก่สองตัวนะคะ ตัวนี้จะหมดครึ่งหนึ่งแล้ว <laughs> แล้วก็เสนอ ส้มตำนะจ๊ะ มามามากินกันค่ะมื้อนี้ก็บ่มีอย่างไรก็มีแต่อัน ส้มตำนี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ส้มตำ มากินกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนอื่นเนาะค่ะเนาะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณนะคะ พี่แก้วหรือว่าป้าแก้วของหลานๆนะคะขอบคุณมากค่ะ ที่พี่ สนับสนุนน้องเนาะค่ะเนาะขอบคุณมากๆก็ขอขอบพระคุณพี่สาวนะคะที่สนับสนุนช่องน้อยน้อยของน้องนะคะ มีพี่ให้ตังมาสองพันบาทนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
นี่เด้อค่ะได้แล้วเด้อค่ะพี่สาวได้แล้วเด้อขอบคุณมากค่ะ
เป็นหยัง
แล้วก็มีไก่สองตัวนะคะขอบคุณมากมายเลยจ้ะพี่ขา ขนาดพี่ไม่สบายนะ พี่สาวขออนุญาตเอ่ยชื่อเนาะค่ะพี่แก้วดอกบานไม่รู้โรยนะคะพี่เขาไม่สบายเขาก็ยังเอ็นดูน้องๆในบ่อเขาไม่เคยลืมนะคะน้องๆในบ่อกุ้งทุกคน เขาก็ยังสนับสนุนเนาะค่ะเนาะพี่เขาก็ยังสนับสนุนให้ตังมานะคะขอบคุณมากค่ะพี่ขอให้พี่หายวันหายคืนนะคะขอให้พี่สุขภาพแข็งแรงพี่ให้น้องมาแค่นี้ขอให้กลับคืนไปหาพี่ร้อยเท่าพันเท่านะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ เด็กๆขอบคุณป้าแก้วเด้อขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เออน่ารักมากเอามากินกันวันที่นี้นะคะ กินกันเด้อค่ะพี่แก้วมาเด้อค่ะพี่แก้วขามากินส้มตำ
มามาพี่
กับ
เก็บไว้นี่
นะคะ มากินส้มตำด้วยกันนะคะพี่แก้ว อ่า
เบิกสิตังให้นี่โอ้ย
สะเทือนมีเบิดนะ เหนียว
อ่ะจะเป็นพี่จ้ะ
นึกว่ามันกินไก่ มามามาบัดในลงมือค่ะพี่ค่ะ
อ๋อเก็บ
อ๋อเหรอคะบ่วงกับมาสองคัน แซ่บๆมันกันเยอะค่ะ จีกจีกจีก โยนทิ้งเลยที่ถังอันนี้ก็ได้ อืม เนาะแพะ ข้าวแรงกับพี่ หาถุงไม่ใช่แล้วก็ จานมากิน มือให้กินไป
หืม
บ่อยากไก่ เจอไก่เลยนะ
ล่นหั่นเขาลักอยู่เลยฮะ ล่นลงหั่นเขาลักอยู่เลยฮะเอาติ๊บข้าวคือบ่ไปหาเอ้ย เอาไว้วางกลางอ่ะ อืม
ถึงบ่อยากเข้านะเลยไม่บ่กินข้าว
เลยบ่ปากบ่ติดนางนั่นจ้ะ
จับอย่างเดียว
อ่าล่นแล้วติ
เออ
อืม ตำแต่เฮ็ดเข็มทองพี่น้องเอ้ยตำมะฮุ่งก็ได้
เห็ดเก็บขาว กินยับไปดี
แม่ตำแซ่บบ่นี่ คือออกเค็มๆหน่อยนึง
คนต่ำมันบ่กินเนาะ คนต่ำคนต่ำเด็ด
มันเอียงนะมันไปพุ่นเบิด
อืมเอามามาทางทางนี้
เอาห้อง
ตรงเลยจ้ะ
ห้องกลางนั่นแหละ
อืม
เมื่อวานนี้เบ็ดติดใจ วันนี้บ่บ่แดงบ่ได้ใส่นะ
มันบ่แซ่บกินนะ มันบ่ บ่ได้ชมเนาะ
บ่ส้มบะน้ำมะนาวหน่วยหนึ่งเนาะ
แล้วใจกีบเหยียบไหม
หน่วยหนึ่งใส่ก่อนแล้ว
เบื่อ
อืม
เหมือนนัวน้ำจิ้ม นี่ใกล้หมุนนี่ใกล้กินใกล้เคซี จิ้มไก่เคซี หรือว่ากินข้าวมันไก่
แบบนี้แหละพี่น้องไอ้บ้านแม่บอกกินข้าว นั่งคนละบอน นั่งข้างล่าง <laughs> แม่นั่งเทิง นี่คนแซ่บกินยังก็แซ่บ มากระเทียมกับมือบักง่าย แซ่บเนาะ ส้มตำคือบ่เบิดเฮ็ดคือเบิดก่อนนะมะ
กุกใจเดียวเลย
ตำเฮ็ดพี่น้องตำเฮ็ด
แบ่ง มาขายแบ่ง เอา
กินสองมื้อพี่น้องเอ้ย ไก่ มื้อเช้าอีก สำหรับคลิปนี้พอเท่านี้ก่อนนะคะพี่น้องค่ะเจอกับแม่น้องโบคลิปหน้าแล้วมันยาวมันยืดเนาะกินแล้วเพลินค่ะพี่น้องค่ะต่อด้านหลังเด้อค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะขอบคุณพี่แก้วดอกบานไม่รู้เลยจ้ารักและคิดถึงเสมอเด้อค่ะดูแลสุขภาพนะคะ บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย